อ้อมกอดที่อบอุ่น คืออ้อมกอดของตัวเอง หวานเจี๊ยบจุบๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น ตะวันใกล้ลับฟ้า นกน้อยบินกลับรัง หาคู่เชยชม ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 สวยๆยามเย็นๆเลยครับ สวยงามคักๆเลยครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ มาดูพระบูชากันก่อนครับ พระบูชาหล่อโบราณครับ พญาครุฑครับ พญาครุฑหล่อโบราณเก่าครับ สวยสวยกระแทกใจเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ พญาครุฑเนื้อโลหะเก่าครับ พระบูชาครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ น่าจะเป็นพระกู่ครับหลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ สวยสวยใหม่ๆเลยครับ สองร้อยบาทจัดไปครับ รายการที่สองครับเป็นพระยอดขุนพลครับ หลังลายผ้าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ สวยสวยคมคมเก่าๆเลยครับ อยากได้อยากโดนโทรมาครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนใจทุกองค์ครับ รายการที่สามครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่สี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขครับ ด้านหลังเป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับ หล่อโบราณครับเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ สวยๆอย่างนี้ครับไม่รักได้ไงครับสองร้อยบาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่หกครับเป็นปิดตาครับปิดตาเนื้อโลหะครับ ปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ ปิดตามหาอุดครับฟันแทงไม่เข้าครับ แทงแล้วแทงอีกก็ไม่เข้าครับ แทงผิดครับเข้าวางขาครับ มีสององค์ครับนำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ ปิดตาหล่อโบราณเนื้อโลหะหลังยันครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ครับ ไม่โดนใจไม่ได้แล้วครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นหล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่แปดครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโตครับ น่าจะเป็นพระกุครับกุบางกระทิงครับ จังหวัดอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ เนื้อสวยๆเก่าๆมันๆเลยครับ สองร้อยบาทก็เสียวได้ครับ รายการที่เก้าครับเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยครับ สวยๆเลยครับเนื้อเก่าๆนวลๆเลยครับ มีคราบลาลักษณ์เลยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สิบครับ เป็นพระท่ากระดานเนื้อชินเกตคดครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ ท่ากระดานครับกุศรีสวัสดิ์ครับจังหวัดกาญจนบุรีครับ สวยๆโดนโดนใจเลยครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ รายการที่สิบเอ็ดครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ ใต้ฐานตอกหมายเลขนัมเบอร์ครับ เจ็ดศูนย์ครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ รายการที่สิบสองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆเลยครับ สวยๆโดนโดนใจยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สิบสามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ เสียนบาทครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สิบสี่ครับ เป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ ด้านหลังต่อโค้ดครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่สิบห้าครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อปานครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ฐานคู่ครับ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ สมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ หูบายสีครับ รายการที่สิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อหนึกหนึกแน่นแน่นเลยครับ เนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ สวยงามครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ สองร้อยบาทครับ รายการที่สิบแปดครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นพระคงลำพูนเนื้อดินครับ ลงรักเก่าครับเนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ พระคงลำพูนครับ รายการที่ยี่สิบครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับ เหรียญหล่อโบราณน่าจะเป็นหลวงพ่อทบครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ เป็นพระเนื้อดินครับปางนาคปกครับ เนื้อดินเก่าครับเลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อออกเนื้อกายศาสตร์เลยครับ ใส่กรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบสามครับเป็นพระเนื้อดินลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นขุนไกรครับ ขุนไกรเนื้อดินลงรักเก่าครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ สวยจนต้องเหลียวหลังเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ราคาครับ ราคาสบายกระเป๋าครับถูกมันได้เปล่าครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นพระเนื้อดินเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับ เป็นพญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวครับ วัดไร่แตงทองครับ ปลดหนี้ครับ รุ่นปลดหนี้ปลดสินครับ หลังยันครับ พญาเต่าเรือนหลวงพ่อหลิวครับ สวยๆเลยครับ คมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ สวยๆเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหน้ากากทองครับ หลวงพ่อรวยครับ วัดตะโกครับ หลังยันครับ เนื้อออกเนื้อนวะโลหะเลยครับ หน้ากากทองครับ รายการที่สามสิบครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับ น่าจะเป็นพระซุ้มกอครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบสองครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ เหรียญเปียกทองคำครับ รายการที่สามสิบสามครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่สามสิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จเกศบัวตูมครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ เนื้อผงพุทธคุณครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ อกล่องหูบายสีครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบห้าครับ เป็นพระคงลำพูนครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามสิบหกครับ เป็นเหรียญจอบหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบใหญ่ครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นเหรียญพระพุทธโสธรครับ สองสี่หกศูนย์ครับ เหรียญเสมา หลังยันครับ เหรียญสวยๆเก่าๆคมๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ น่าจะเป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ สภาพใช้ครับ รายการที่สี่สิบครับ เป็นพระซุ้มกอครับ เนื้อดินครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อโหน่งครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนั่งช้างครับ หลังยันครับ โค้ดนอหนูครับ น่าจะเป็นวัดท้ายน้ำครับ เหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายครับ วัดสวนขันรุ่นหนึ่งครับ หลังยันครับ รายการที่สี่สิบสองครับ เป็นพระปิดตาครับ ปิดตาเนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่สี่สิบสามครับเป็นพระมเหสวนครับ เนื้อโลหะเก่าครับสวนหน้าสวนหลังครับ พระมเหสวนครับ น่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับเป็นเหรียญสมเด็จโตพรหมรังสีครับ เก่าๆเลยครับ เหรียญสมเด็จโตพรหมรังสีครับ รายการที่สี่สิบห้าครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรครับ พิมพ์สองหน้าครับน่าจะเป็นเหรียญปั๊มครับ มีสององค์ครับ เหรียญหลวงพ่อโสธรครับเหรียญปั๊มครับ น่ารักน่าบูชาครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นพระเนื้อผงขุสะครับ หลวงปู่เผือกครับ วัดกิ่งแก้วสมุทรปราการครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ น่าจะเป็นเหรียญรูปอาร์มครับสวยๆเลยครับ รายการที่สี่สิบแปดครับเป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณเก่าครับ ไม่ทราบที่ครับหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับเหลือกินเหลือใช้ครับ มีสององค์ครับองค์ที่สองครับ เป็นเสด็จในหลวงกุม นายหลวง เสด็จในหลวงชุมพรครับ บังตัว พระเจ้าอยู่หัว สวยๆเลยครับ เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามเย็นๆครับ ตะวันลับฟ้าครับ ท้องฟ้าว่างเปล่าครับ สวยๆยามเย็นๆเลยครับ อยากได้อยากโดนโทรมาได้เลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ